ครับกับผมนายนิทัศน์ ชูวงศ์วานนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านคณะกรรมการ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการรับรางวัลครั้งนี้นะครับ และตอนนี้กิจการที่ผมได้ทำอยู่คือ ทีมงานบายศรีเรือนแก้ววังทองนะครับ เรารับทำบายศรีทุกชนิด รับจัดเครื่องบวงสรวง และรับรำบวงสรวงทุกสถานที่นะครับ
จุดเด่นของเราคืออะไรครับผม
จุดเด่นของเรานะครับคือ การทำบายศรี ที่ ประณีตสวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ของที่ สดใหม่นะครับ และตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดต่อเข้ามาอย่างมากมายนะครับ ทั่วพื้นที่และแทบจะทุกจังหวัดด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็อีกหนึ่งกิจการนะครับ คือสถานเสริมความงาม BP Beauty ตอนนี้ที่ผมกำลังเปิดอยู่ อยู่ที่นครชัยศรีนะครับ หรือว่าโครงการโพเมโรนะครับ อยู่นครชัยศรีก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกๆท่านที่อยากสวยอยากเสริมความงามนะครับ อยากเฮงอยากปัง อยากรวยนะครับ ขอเรียนเชิญมาที่สถาน BP Beauty นะครับของเราเรายินดีให้บริการกับทุกๆท่านนะครับ การติดต่อนะครับ Facebook บายศรีเรือนแก้ววังทอง หรือเบอร์โทรศัพท์ 061 862 1009 ครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนนะครับ ขอขอบคุณครับ